สวัสดีครับ ผู้ติดตาม หรือผู้ที่ผ่านเข้ามารับชม YouTube ช่องของช่างนิคมหน้าไม้ยิงปลาน่านทุกท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ครับเป็นค่ำคืนเลยครับส่งงาน3ตัวครับผม เป็นตัวที่ ทำค้างไว้เมื่อวาน2ตัวนะครับก็วันนี้เคลือบผิว ส่วนวันนี้ก็ได้ทำตัวรางเหลี่ยม1ตัวนะครับ ทั้ง3ตัวเป็นท้ายประดู่ครับท้ายประดู่ ความยาวก็130ระยะชัก75นะครับ ปีกโรลเลอร์ลูกปืนทั้ง3ตัวครับพิเศษ ของตัวยกยิงนี่ครับของตัวยกยิงจะเป็นปีก50ครับความกว้างปีก50ส่วนกำคอก็จะเป็นมาตรฐานครับ ปีก45ครับ โรลเลอร์ก็มีลูกปืนครับลื่นครับผมสแตนเลสอย่างดีครับปีกก็ความหนา6มิลนะครับ เจาะรูลดน้ำหนักหน้า อุปกรณ์ที่ให้ไปก็ คุณภาพดีนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นไกสแตนเลส มี safe นะครับ ไม่ลั่นแน่นอนครับ ทั้ง3ตัว safe บนนะครับ อย่างตัวแรกนี่ก็จะเป็น รางเหลี่ยม19 คูณ 21นะครับความสูง21แข็งแรงครับ ตัวที่2ก็จะเป็นตัวรางกลมตันนะครับ ที่เห็นในรูปเป็นรางกลมตันนะครับ ความโต22นะครับตัวที่3ก็ เช่นเดียวกันครับยกยิงก็เป็นรางเหลี่ยมนะครับ ก็ เป็นท้ายประดู่ครับทั้ง3ตัวลวดลาย ชุดนี้ก็ถือว่าสวยทีเดียวครับท้ายประดู่ เป็นงานของ ช่างนิคมหน้าไม้ยิงปลาน่านนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งซ้ายครับผม ฝั่งซ้ายก็จะเป็น ลักษณะนี้ครับ แป๊บหนึ่งครับ ครับ ก็รีวิวยามค่ำคืนครับเสร็จก็มืดค่ำ ก็ตัวนี้ก็ปรับความลาดเอียงของ ท้ายนิดหน่อยครับ ตัด slope ปรับ slope นิดหน่อยนะครับ สนใจก็ทักทายเข้ามาครับเป็นงานคิวสั่งทำนะครับไม่มีสต็อกครับผมเป็นงานคิวสั่งทำนะครับ ระยะรอคอยก็ประมาณ1 เดือนครับ ช่างนิคมหน้าไม้ยิงปลาน่านนะครับ หรือจะปรับปรุงสเปค ความสั้นความยาวของรางยังไงก็ทักทายเข้ามาได้ครับ ไม่ซื้อไม่ว่าครับทักมาพูดคุยสอบถามนะครับคลิปนี้สั้นๆครับ ลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่แวะเข้ามาติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณแล้วก็ สวัสดีครับ